อบอบตำเครื่องแกงนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แขกดอยทุกคนนะครับพบกับผมหนันเก่งคนเก่าผมไม่คนเฒ่าผมไม่ขี้เหล้าอายาเข้าเข้าลำเต้เจ้า วันนี้นะครับเรามีเมนูเด็ดนะครับวันนี้เรามีเมนู แกงผักกาดใส่ อบอบ <laughs> นี่ฮะแกงผักกาดใส่อบอบนะครับผักกาดเมียง ต้นเล็กๆอันนี้แกงอร่อยนะฮะ วัตถุดิบหลักนะฮะก็คือ ผักกาดนะฮะผักกาด แล้วก็
Okay.
อบอบนี่ กบย่างนะฮะเครื่องเครื่องแกงนะครับก็จะมี มีกระเทียมหอมแดงมีขมิ้น นะฮะแล้วก็จะมีตะไคร้นะฮะ พริกแห้งอันนี้พริกแห้งคั่วมาเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นพริกแห้งธรรมดาก็ได้ไม่คั่วก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้ผมคั่วมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มี กะปินะฮะ กะปิยี่ห้ออะไรก็ได้ใช้ได้หมดนะฮะ <laughs> แล้วเกลือฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเมนูนี้ทำกันยังไงครับ แกงผักกาดใส่ อบอบเริ่มต้นนะครับเราจะใส่พริก ใส่พริกไปก่อนครับแล้วก็ใส่กระเทียมหอมแดงนะฮะ แล้วก็ขมิ้นนะฮะขมิ้นใส่นิดหน่อย ตามด้วยตะไคร้ ตะไคร้ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งกอเอ้ยไม่ใช่ดิหนึ่งหัว หนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้น อืมท้องร้องแล้วหิวข้าว
Wow.
อ่ะโอเคประมาณนี้ฮะ ก็ปิด ใส่นิดตามใจชอบนะ เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่ามันกะปิมันน่าจะเค็มแล้วล่ะเดี๋ยวเราค่อยปรุงอีกทีนึง นิดหน่อยวะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป โขลกน่าจะครบแล้วนะโขลก โขลก เครื่องแกงทั้งหมดนะฮะ แต่พอประมาณ นะประมาณนี้นะฮะเรียบร้อยละนี่ อ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หม้อละ
Wow.
เอาลงหม้อเลย ใช้หม้อหม้อกระทะ น้ำสะอาดนะฮะ กลวกกลวกมัน เครื่องแกงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอากบเนี่ยฮะ มาแกะ นะครับ มาแกะ แกะเอาแต่เนื้อ
Okay.
เอาสองตัวพอแล้วมั้งแม่ เอาใส่สองตัวพอเนาะกบเนาะ กบเอาใส่หลายก็ กบอ่ะ สามตัว ใส่หมดแล้วนะ ฮะ ใส่แกงสองตัวพอนะฮะ
Okay.
เพราะว่ามันจะจะเยอะเกินไป เอามาล้างก่อนนะฮะกบ เนี่ยกบล้างล้างเรียบร้อยแล้วฮะก็ เดี๋ยวจะมา เลือกเอา แยกชิ้นส่วนนะเอามาแยกชิ้นส่วนก่อน โอ้โห เริ่มเลย หนังเหนียวเชียว สงสัยกบพันปีนะฮะ ก็ฉีกฉีก
Okay.
กินทั้งหนังนะฮะ กินทั้งหนัง กินทั้งหนังเนี่ยมันจะล้ำกบเนาะมันจะกรุบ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  พอไหม อ่ะสองตัวพอนะ เดี๋ยวล้างมือก่อน โอเค เอาละฮะ โอเคเดี๋ยวเราได้กบละ เดี๋ยวเราจะกบกบใส่หม้อนะฮะ เดี๋ยวคั่วกบก่อน อันดับแรกเราต้องคั่วกบก่อนนะฮะคั่วกบเตาละ คั่วกบ ฮะ ปัง คั่วกบเลย ช่วงที่รอคั่วกบอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเด็ดผักกาดกัน ก่อนนะครับ คั่วกบแห้งแล้วเนี่ย เติมน้ำเติมน้ำไปหน่อยคั่วกบ เดี๋ยวเรามาเด็ดผักกาดนะครับ ส่วนกบเราก็ เติมน้ำไปนิดนึงครับเพราะเมื่อกี้แห้งครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราเด็ดผักก่อนผักก็ไม่มีอะไรยากครับผักกาดเล็กๆเงี้ย ก็ อย่างนี้ฮะ บิดบิดก็ได้ครับบิด มามาอย่างนี้แล้วก็บิด ต้นมันเล็ก หอม หอมตึ้งเลยว่ะ หอมฉุยเลย เอาละครับคั่วกบ กบน่าจะได้ที่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมเติมน้ำลงไปนะเพราะว่า คั่วไปรอบแรกแล้วนะฮะคั่วไปรอบแรกแล้ว พอน้ำน้ำแรกมันแห้ง กบก็น่าจะสุกแล้วนะครับเราก็ เติมน้ำลงไปอีก นะฮะ เติมไปอีกนิดหน่อยแล้วก็ พอน้ำเดือดเดี๋ยวเราก็ต้องเดี๋ยวเราพอน้ำเดือดเราก็จะใส่ผัก ผักกาดนะ ใส่ลงไป ลวงลวง ผักเยอะ ไฟแรงนะ เป็นรวน เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกนิดเลยเราจะเติมน้ำอีกรอบนะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำ อีกนิดนึงฮะ รอคลิก ไปเลย พริก โอเคครับแกงน่าจะ สุกละน้ำเดือดละ ผักกาดน่าจะสุกเรียบร้อยแล้วนะฮะคนนิดนึง โอเคปิดแก๊สเลยครับ อืม น่ากินมาก ไม่ต้องชิมครับอร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันดีกว่าครับสุดท้ายนะครับลืมไปว่าต้องมีไอ้นี่ฮะเว้ยเว้ยเว้ย เนี่ยขิง ต้องขิงใส่ด้วยนะจะอร่อยนะ
ใช่ใช่แต่ว่า เข้ามา
แล้วแต่ชอบครับขิง นี่
เฮ้ยจ้า จ้า นี่ไหนนี่อัน
ใส่ประมาณนี้ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โอ้เหรอ มากนะครับ อืม โอเคเรียบร้อยมาตักใส่ถ้วยเอาถ้วยมา ใส่ถ้วย
ถามนี่ ถามเริ่มกับนี้เลยเนี่ยว่า
เป็นไปกินมะขามเทศ แม่เข้า
เข้ามาเพ่อย่างนี้
ท้าจะแบบ
ทายอยู่ไหนทายอยู่นี่ เข้ามาแล้วนี่ เออ ลายวะ
ทำไมล่ะ
อ่ะตักสองถ้วยเลย เรียบร้อยครับ
ก็ไปพอดอกกระติกเข้าไง
มาหาทำเลกินข้าวให้มัน ได้บรรยากาศนิดนึงนะฮะ ทำข้างในเสร็จแล้วเราก็มากินกันข้างนอกเลยนะฮะตรง ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนผัก คุณแม่ฮะ <laughs> สวนผักยายเพ็ญครับ วันนี้มานั่งกิน อาหารชิวๆนะฮะที่สวนผัก ปลอดสารพิษของคุณแม่นะฮะของแม่ เดี๋ยวเรามากินแกง อ่า ผักกาดใส่กบนะฮะแกงผักกาดใส่กบนี่ แล้วก็ ให้กินกับพริกนะฮะนี่พริกขั่วพริกขั่ว พริกขั่วใส่ไปด้วย นี่ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ได้ฮะ มากินเลยกันเลยดีกว่าครับ โอ้ย บรรยากาศชิลมากเลยนะ อืมนี่ฮะ ทำแล้ว อือหือ อือหือ อ่า ครับ ปัง อืม อืม พริกขั่ว อืม อืม ขิงครับ แกงผักกาดต้อง แกงผักกาดต้องกินกับขิง อร่อย เข้ากันมากเลยนะ กระเทียมมาแล้ว กินข้าวตอนเช้ากี่โมงเนี่ย สิบโมงแล้วฮะ อากาศยังหนาวอยู่เลย อืม มาครับ มามากินด้วยกันครับมามากินด้วยกันเร็ว อืมอืม อืม กบ ขากบ ปัง ลองนี้ป่ะ หนีโควิดมากินคนเดียวครับ ยุคโควิดอย่างนี้ต้อง แยกกินนะฮะ ผักกาดมันก็จะประมาณนี้ นี่นี่นี่ เนื้อกบแล้วก็ ผักกาด อืมพริกขั่ว อืม ยอด ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม หนานเก่ง khackdoi ด้วยนะครับ วันนี้กลับบ้านมาก็ ใช้ชีวิตแบบ บ้านๆ ผักป้อมหอมป้อมครับ เด็ดเด็ดจากสดๆเลยเนี่ย เด็ดข้างหลังเลย ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกในปลูกหลังบ้าน อืม นะ กลัว อือหือเห็นเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยเผ็ด โคตร ไก่ทะเลาะกัน ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ อือหือ ต้องทำคลิปทำไปเรื่อยๆคลิป กินง่ายๆกินแบบบ้านๆบายบาย อืม กินก่อน ดูเยอะ อืม อืมดิ อืม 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 เดี๋ยว พอดีหลานสาว นี่หลานสาว ทำกล้วยบวชชีไว้ เมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวมากินดับความเผ็ดนิดนึง กินของคาวแล้วมากินของหวานต่อ นี่ฮะ กล้วยบวชชี นางฟ้านี่
ว้าว
หลานสาวทำ อือหือ อืมอร่อยใช้ได้เลยเนี่ย แถมครับแถม อืม อืม ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่กำลังดี เอาเป็นว่าวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียว ฝากกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ